ห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบสงัดและวังเวง ในยามค่ำคืน ไร้ซึ่งเสียงผู้คน มีเพียงเสียงเครื่องที่แข่งกันร้อง เพื่อบอกว่ามันกำลังทำหน้าที่เฝ้าระวัง และรักษาร่างที่กำลังนอนอยู่บนเตียงญาติที่อยู่หน้าห้อง นั่งทอดสายตาออกไป อย่างไม่รู้ว่า ชะตาชีวิตของคนที่ตนรักในห้องนั้น จะเป็นอย่างไร เหมือนหนังที่ฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่า เปลี่ยนแค่ตัวละครที่จะมาสวมบทบาทในเรื่องนี้เคสนี้ก็เป็นเหมือนกับเคสอื่นๆที่ผ่านมา หมุนเวียน ผลัดเปลี่ยนมาให้เราดูแล ตามวัฏจักรของชีวิต เกิด แก่ เจ็บ และตาย ระบบการจ่ายเคสที่นี่เป็นแบบเจ้าของไข้ หากรับไว้ในความดูแล ก็จะดูแลจนกว่าคนไข้จะจำหน่ายไม่ว่าจะ status ไหน ยายบุญมา ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ที่เพิ่งมาตรวจพบ หลังนอนโรงพยาบาลได้2 สัปดาห์ ยายต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอด หลายครั้งที่ยายหายใจไม่สัมพันธ์กับเครื่องไม่ว่าจะปรับ setting ไหน ให้ยา sedate เท่าไหร่ ยายก็ไม่หลับ หายใจ flight เครื่องตลอด ฉันพยายามพูดคุยให้กำลังใจทุกอย่าง จนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้ยายดีขึ้น แต่พอรู้มาจากการซักประวัติกับญาติ ว่าก่อนยายจะป่วยยายเป็นผีฟ้า ที่รำรักษาเวลาที่มีคนเจ็บป่วยในหมู่บ้าน การรักษาแบบผีฟ้าเป็นการร่ายรำและร้องเป็นภาษาภูไทย ใช่แล้วดนตรีบำบัด แต่ฉันร้องภูไทยไม่ได้นี่นา เอาไงดีนะ ฉันพอร้องสรพัญญะเป็นบ้าง มันน่าจะใช้แทนกันได้ ฉันมานั่งข้างๆยาย จับมือยายไว้ และเริ่มร้องสรพัญญะให้ยายฟัง มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา
ขอบูชาคุณพระพุทธ
ไม่น่าเชื่อ ยายจะนิ่งฟังฉัน จากนั้นยายเริ่มหายใจช้าลง สม่ำเสมอ และหลับได้ในที่สุด เสียงสรพัญญะที่ดังแว่วออกมา ทุกครั้งที่ฉันขึ้นเวร จึงเป็นเสียงที่คุ้นหูของทุกคนที่เดินเข้าออกในช่วง 2-3 เดือนนั้น กลบเสียงความเงียบสงัด และวังเวง ด้วยความเป็นเจ้าของไข้ ฉันจึงถูกแอสไซน์ให้ดูเคสยายตลอดเวลาที่ขึ้นเวร และทุกวันจะมีเสียงฉันร้อง มาลาพวงดอกไม้ให้ยายฟัง ยายชอบมาก ขอให้ฉันเขียนเนื้อเพลงให้ ฉันพิมพ์มันใส่กระดาษให้ยาย ยายเก็บมันไว้กับตัวตลอดเวลา แต่จากโรคที่เป็น อาการของยายก็เริ่มแย่ลงทุกวัน ยายมีปัญหา secretion ที่คอยไหลมาอยู่ที่หลอดคอ ยายต้องการให้ suction เกือบตลอดเวลา แม้เพียงแค่ secretion เล็กน้อย ยายก็ต้องการให้ suction ให้ ทุก3 นาที ทุก5 นาที ที่ฉันต้องลุกไป suction ให้ยาย คนอื่น ยายก็ไม่เอา หากเป็นวันที่ฉันขึ้นเวร2 เดือนกว่าที่ฉันต้องเป็นเจ้าของไข้ ฉันเริ่มเหนื่อย มีเคสอื่นที่ฉันต้องดูแลด้วย ไหนจะกิจกรรมอีกมากมายในแผนก และจากปัญหากำลังคน ทำให้ฉันต้องขึ้นเวรวันละ16 ชั่วโมง ในขณะที่ยายก็ต้องการแต่ฉันเท่านั้น ที่จะดูแลเวลาที่ขึ้นเวร ฉันรู้ว่ายายรัก แต่ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไม่อยากให้ยายยึดติดกับฉันขนาดนี้ ฉันขอคุยกับหัวหน้าและพยาบาลรุ่นน้องที่ขึ้นเวรด้วยกัน พี่คะ วันนี้หนูเหนื่อยจริงๆ ขอเปลี่ยนคนอื่นดูแลยายนะคะ ขอเปลี่ยนเคสดูแลนะคะ ไม่ไหวค่ะพี่ เสียงร้องสารพันยะเริ่มหายไป ความเงียบและวังเวงเข้าปกคลุมอีกครั้ง มันไม่ใช่เพียงความเงียบจากภายนอก แต่มันเงียบและวังเวงจากใจของฉัน ทุกครั้งที่ฉันเดินผ่านยาย สายตาของยายจะมองตามฉัน ฉันทำเป็นมองไม่เห็น ฉันไม่อยากให้ยายมาติดกับฉันอีก ยายมีน้องพยาบาลอีกคนดูอยู่แล้ว และฉันยังมีอีก2เคสต้องดูแล ไหนจะงานอื่นๆอีก อีก5วันฉันก็จะได้ออฟเวรแล้ว ฉันอยากออกไปจากสถานการณ์ที่บีบคั้นด้วยความรู้สึกตัวเองอย่างนี้จริงๆ
ปราณ ยายบุญมาเสียแล้วนะเมื่อวาน ก่อนยายเสีย ยายถามหาปราณ และฝากของนี่ไว้ให้ด้วย
ฉันอึ้งเงียบ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นสมองคิดอะไร น้ำตาเอ่อท้น มือค่อยๆเอื้อมไปหยิบกระดาษแผ่นนั้นที่ยายฝากไว้ให้ฉัน
พี่พี่ เตรียมรับใหม่ เคสผู้ป่วยหญิงไทย 79 ปี มาด้วย respiratory failure ใส่ tube แล้วที่ ER หมอกำลังจะย้ายมา
แววเสียงน้องพยาบาลร้องบอกเพื่อให้เตรียมรับเคสใหม่ในวันนี้ ฉันมองหน้ายายที่ลงมาแอดมิดใหม่